ค่ะได้ข่าวว่าไปชาร์จแบตกันไกลได้ไปดู
ฝรั่งเศส
อ๋อ
ลิเวอร์พูลหรือเปล่า
ไปดูลิเวอร์พูลผมไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลแต่ไปดูลิเวอร์พูล
ไปเชียร์
ไปเชียร์สเปอร์มา
ก็เชียร์ลิเวอร์พูลก็ต้องไป
อ๋อค่ะไปที่ไหนมาคะปีใหม่เห็นบอกว่าไปมา
ก็ไปที่อังกฤษนะครับคือมีเพื่อนๆอยู่ที่นู่นแบบ ก็
เป็นค่ะได้ชาร์จแบตเต็มไหมเอ่ย
ได้ หนาวมากครับ แต่โชคดีที่หิมะไม่ตก เพราะว่ากลับมาแล้วค่อยตก
ไปนานแค่ไหน
ประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะครับ
เรียกว่าเคลียร์คิวเลย
เห็นว่า ไม่ค่อยมีคิว
ใช่ครับคิวก็ เป็นปีใหม่แรกที่ได้พัก
เออตั้งแต่ทำงาน
ตั้งแต่ร้องเพลง10 ปี5อัลบั้มนะครับเป็นช่วงปีใหม่ที่ ได้ไปออกไปเที่ยว
แล้วเคลียร์คิวคอนเสิร์ตยังไงพี่
ขอไว้หรือเปล่าคะ
คือเราหมดทัวร์ตั้งแต่ตอนปลายปีแล้ว
ปีใหม่
อ่า
เราก็เลยคิดว่าขอเพื่อนๆไปพักก่อนแล้วก็กลับมาก็เริ่มทำเพลงอย่างเข้มข้นเลย
แสดงว่าช่วงปีใหม่ก็คือไม่รับงานเลย
ไม่ได้รับงาน
เพื่อสวีทกับก้อยใช่ไหม
ก็ไม่เชิงทุกคนที่มีแฟนก็มี moment ที่อยากจะไปฉลองอะไรกันอยู่แล้วผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะ
อ่า
ก็ฉลองเทศกาลพิเศษพิเศษกับคนพิเศษบ้าง
มีให้
สองอาทิตย์เบื่อไหมคะไปเที่ยวหมดเลย
มันก็ สนุกดีนะครับได้เจอ บรรยากาศใหม่ๆได้เจออากาศหนาวๆบ้างก็ไม่เบื่อแต่เกือบป่วย
มี
มี
มีซื้ออะไรของขวัญให้กัน
มีของขวัญอะไร แลกกันไหมฮะ
ของขวัญปีใหม่
ไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้ซื้ออะไรครับแค่ไปเที่ยวผมคิดว่าเป็นประสบการณ์พิเศษสำหรับ
มีวางแผนจะไปไหนกันต่ออีกไหม
ยังครับคงกลับมาทำงานแล้วครับ <laughs> เที่ยวพอแล้วครับ
เห็น
ครับ
ประทับใจอะไร
ว่าพอกลับมาก็ไปกินข้าวกันกับครอบครัวก้อยด้วย
ใช่ครับใช่ครับคือเขาต้อง ที่บ้านเขาก็อยากให้กลับไปอยู่กับที่บ้านบ้างอะไรเงี้ย <laughs> กินข้าว
คือมีครอบครัวพี่ตูนไปหรือว่าแค่ครอบครัว
สองครอบ
เอาผมไปกินข้าวกับที่บ้านที่เขาเฉยๆครับไปกินข้าว
มีพูดคุยอะไรกันพิเศษไหมคะระหว่างคุณพ่อคุณแม่
เอาอย่างจะถามเรื่องแต่งงานใช่ไหมครับ
ค่ะยังไง
ผมรู้ไม่ต้องมาแอป ยังไม่ได้ plan ครับตอนนี้เป้าของผมก็คือ ก็ตอบหล่อๆเหมือนคนที่เขาตอบกันก็คือเหมือนทำงานก่อนอะไรเงี้ย ผมดูรายการบันเทิงเหมือนกัน
เรียกว่าทุกวันนี้ก็ happy ใช่ไหมคะกับความรัก
ก็ยังไม่แต่ง
มอง
happy
ก็ happy คือเรา ถ้านับเวลาที่เราคบกันจริงๆก็ประมาณ2 ปีกว่าๆก็ผมก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะสำหรับการที่จะศึกษาใครบางคนก็คิดว่าคงให้เวลากันและกัน ก็ให้เวลาผมในการที่จะ เป็นคนที่มั่นคงกว่านี้ก่อน ครับ
2 ปีนี่คลิกลงตัวไหมคะ
ก็เท่าที่ผ่านมาก็มีความสุขนะครับมีความสุข
งานเพลงดีกว่าค่ะ
งานเพลงตอนนี้ถึงไหนแล้ว
เข้าห้อง
ช่วงนี้ก็ ทำเพลงทุกวันแต่งเพลงทุกวันแล้วก็ ถ้าเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้กับเพื่อนๆนะครับก็คิดว่าปลายปีน่าจะได้ฟังกันทางอัลบั้ม
มีอะไรแปลกใหม่
ก็ช่วงนี้ เราก็กำลังคือเราไม่ได้เอาตัวกรอบเวลามาเป็นตัวกำหนดเราเอา ความสนุกของเราเอาตัวงานของเราว่ามันออกมาแล้วเรารู้สึกสนุกกับมันจริงๆหรือยังเราจะอยู่กับเพลงนี้ไปตลอดชีวิตนะอะไรเงี้ยเราก็ต้อง ทำมันอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่เอากรอบเวลามากำหนดก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ
พออัลบั้มที่ผ่านมาออกมาก็ประสบความสำเร็จพออัลบั้มใหม่นี้มันมีเพิ่มแรงกดดันอะไร
ไม่เชิงกดดันแต่ว่า ผมใช้ หลักของผมง่ายๆคือผมทำได้ดีที่สุดใน แต่ละช่วงเวลาแค่ไหนผมก็ทำเต็มที่ไม่มีข้อแม้ ไม่มีการ มา เสียดายทีหลังว่าลุงนี้ทำอย่างนั้นลุงนั้นทำอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยคือเราเต็มที่กับ แต่ละช่วงเวลาแล้วก็มันสมองแล้วก็แรงที่เราทำได้
พี่ตูนคิดว่าบอดี้สแลมมันถึงจุดประสบความสำเร็จสูงสุดหรือยังครับ
ยังแน่นอนยังครับยังผมมีความฝันอีก หลายๆความฝันที่อยากทำให้สำเร็จในนามของ Body Slam หรือว่า ในชีวิตการเป็นนักร้องก็ตามอะไรเงี้ยก็อยากที่จะผมว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้วัดแค่ช่วง5ปี10ปีนะครับผมว่าการที่ จะนับว่าใครประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตหรือว่าการเป็นนักนั่นนักนี่อะไรผมคิดว่า มันต้องตัดสินกันตอนที่ ตายไปแล้ว
อืม
ว่า
เป็นตำนาน
สุดท้ายแล้วเราอาจจะเสียคนตอนอายุ50 60ก็ได้อะไรก็จะไม่รู้เราจะแบบ สุดท้ายแล้วผมก็มีความฝันว่าผมคงจะอยาก มีแรงร้องเพลงทำงานดีๆ มีแรงกระโดดโลดเต้นบนเวทีไปอย่างเงี้ยตลอด50 60ก็ยังมีแรงอยู่ก็คิดว่าเป็นความฝันที่เราก็อยากจะทำให้ได้
อย่างเนื้อหาในอัลบั้มใหม่เนี่ยค่ะจะเป็นยังไงบ้างจะเห็นบอดี้สแลมในแนวไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ยังบอกไม่ได้ดีกว่าแต่คงไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรไม่ได้ทำให้ทุกคนประหลาดใจอะไรมากก็ Body Slam คือ Body Slam แล้วก็ แต่ว่าคงมี สีสันที่ทำให้ทุกคนได้ตื่นเต้นกัน
มีสมาชิกใหม่มาด้วยอ่ะพี่
มีใครมาแจม
มีพี่โอมครับพี่โอมครับเป็น Body Slam แต่ก่อนมี4คนตอนนี้ก็เป็น5คน
ต้อง
ถามถึงปีใหม่